ตัวอวัยวะเพศชายอะครับมันจะเป็นลำคล้ายๆทรงกระบอกใช่ไหมครับแล้วคือตรงเนี้ยมันจะเป็นแท่งที่มีรูพุนๆครับมีรูพุนเต็มไปหมดเลยแล้วเวลาแข็งตัวก็คือมีเลือดใส่เข้ามานั่นเองเลือดนะครับมันก็จะมีเลือดหลอดเลือดแดงนำเลือดเข้าหลอดเลือดดำนำเลือดออกแล้วก็จะมีชั้นผังผืดหุ้มไว้ตัวท่อฟองน้ำทั้งสามแท่งนี้ไว้อีกทีหนึ่งครับก็เวลาที่จะเกิดการแข็งตัวนะครับก็ต้องมีการกระตุ้นก่อนครับซึ่งการกระตุ้นเนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นทางเพศหรือไม่ใช่ทางเพศก็ได้อย่างของผู้ชายบางคนเนี่ยตอนเราหลับอยู่หรือตอนตื่นตอนเช้าเนี่ยก็มีการแข็งตัวโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับร่างกายเนี่ยการกระตุ้นก็อาจจะเกิดจากเสียง จากกลิ่นจากการสัมผัสหรือแม้กระทั่งการจินตนาการก็สามารถกระตุ้นให้เกิดการแข็งตัวได้ step ที่สองนะครับเมื่อมีสิ่งกระตุ้นก็คือกระแสประสาทครับไม่ว่าจากสมองจากไขสันหลังเนี่ยจะส่งกระแสประสาทไปที่อวัยวะเพศครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ่ะมันจะมีการหลั่งสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไนตริกออกไซด์ตัวนี้นะครับมันจะไปขยายหลอดเลือดคลายกล้ามเนื้อเรียบที่หุ้มรอบหลอดเลือดออกผลก็คือมีเลือดไหลเข้าไปที่อวัยวะเพศมากขึ้นครับแล้วก็ไอ้ฟองน้ำที่หมอเล่าให้ฟังครับตรงนี้มันก็จะพองตัวออกพองตัวออกแล้วก็ไปปิดหลอดเลือดดำคล้ายๆกับปิดก๊อกน้ำอะครับมีแต่เลือดเข้าไม่มีเลือดออกก็จะเป็นการคงการแข็งตัวไว้ได้ครับทีนี้พอเราแข็งตัวแล้วเราจะคงการแข็งตัวไว้ได้มันก็ขึ้นอยู่กับการส่งกระแสประสาทมีการกระตุ้นต่อเนื่องไหมฮอร์โมนดีไหมหลอดเลือดสมรรถภาพดีหรือเปล่าเนี่ยครับก็เป็นกลไกการแข็งตัวของอวัยวะเพศครับ